สวัสดีนะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะกับโตดีเจมชมพูนะครับผมกับ SAMAKiDA Official นะครับวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับ OPPO Reno8 Pro รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นเรือธงของ OPPO นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา unbox แกะกล่อง OPPO Reno8 Pro 5G ตัวนี้นะครับผมก่อนจะไป unbox แกะกล่องนะครับอยากให้ทุกคนนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะมีแรงนะครับทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูนะครับผมก่อนจะไปดูนะฮะอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับเราไม่รอช้านะฮะเราจะไป unbox แกะกล่อง Reno 8 Pro กันเลยนะครับ5 4 3 2 ไป โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมา unbox แกะกล่องให้ทุกคนได้ดูนะครับผมว่า OPPO Reno8 Pro 5G ตัวนี้นะครับสวยงามแค่ไหนนะฮะก่อนจะไป unbox แกะกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะมา preview คร่าวๆให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น MediaTek นะฮะ Octa Core ความเร็ว 2.8 GHz นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น RAM 12 ความจำ 256 GB นะฮะตัวนี้เลยบอกเลยว่า อะแดปเตอร์ของเขาโหดสัตว์รัสเซียมากมาที่ 80 วัตต์นะครับที่เป็น VOOC Charge แบบชาร์จเร็วมากนะฮะแล้วก็มากับกล้อง 50 ล้านเมกะพิกเซลนะฮะไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเราจะไป unbox แกะกล่องให้ทุกคนได้ดูข้างในนะฮะว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับผมโอเคนะฮะ แกะเลยปึ๊บนะฮะ ปึ๊บ ตัวนี้นะครับเป็นนะฮะสี เขาเรียกอะไรอ่ะ Glassed Green Glassed Green ก็จะเป็นออกสีแบบ สีเขียวพาสเทลแบบสวยๆนะครับผมโอเคทุกคนพร้อมหรือยังนะฮะเดี๋ยวเราจะไป unbox แกะกล่องให้ทุกคนดูว่าความสวยของมันจะสวยแค่ไหนฮึบกับ Reno Oppo 8 Pro โอ้โหเปิดออกมาก็ยังไม่เห็นนะครับ <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะแบบเปิดให้ทุกคนดูนะว่ามันสวยแค่ไหนนะครับผมก่อนที่จะไปดูนะ ดูอุปกรณ์เขาก่อน <laughs> นี่มาดูนะครับ ตัว VOOC Charge นะครับ80 วัตต์ของเขานะก็ประมาณ ครึ่ง 1/4 ของฝ่ามือนะก็ใหญ่พอสมควรนะครับกับตัวนี้นะครับ มากับเช่นเคยครับผมที่เป็น สายชาร์จ Type C นะฮะตอนนี้นะครับมือถือทุกรุ่นแทบจะไม่มีหูฟังแล้วนะฮะเขาจะพยายามให้ไปใช้ True Wireless กันนะเอาง่ายๆก็ทำออกมาขายนั่นแหละนะฮะโอเคพูดความทำเพลงกันเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูความสวยงามของ OPPO Reno8 Pro ตัวนี้กันนะครับผมกับสีที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับนี่ สีเขียว โอ้ โห นี่แหละครับ Glassed Green นะฮะที่เป็นแบบเขาเรียกว่า Glassed ก็จะเป็นแบบกระจกนะGlassed Green ก็จะเป็นสีเขียวแบบสีเขียวแบบพาสเทลสวยๆนะโอ้โหนี่กล้อง50ล้านนะนี่กล้อง8ล้านนะนี่ ultra wide 8ล้านแล้วก็ macro นะ2ล้านนะครับผม กล้องหน้า32ล้านนะครับผมเดี๋ยวเล่าสเปคให้ฟังคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ OPPO Reno8 Pro 5G ตัวนี้นะครับผมหน้าจอของเขาจะอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับเป็น AMOLED นะครับผมจอ 10 บิตนี่ตัวนี้ เป็น MediaTek นะครับ Dimensity นะฮะตัวนี้ Octa Core 2.8 GHz นะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ของเขา 4,500 แอมป์มากับ Warp Charge 80 วัตต์นะครับผม RAM 12 ความจำ 256 GB นะฮะนี่เห็นไหมความสวยงามของเขานะนี่ดูสิ สวยไหม ดูกับตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนะต้องดูกับสีดำนะนี่เห็นไหม สวยนะ ดูความบางนะ บางเฉียบเลยวัสดุของเขาตรงนี้นะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะ สวย นี่ Type C นะลำโพงนะโอ้โหดูสิหรูหรามากเลยดูสิขอบเขานะ โอ้โห สวยอ่ะสวยนะสำหรับใครที่กำลังมองหามือถือเครื่องใหม่อยู่นะฮะผมก็ขอแนะนำนะครับผม OPPO Reno8 Pro 5G เครื่องนี้นะครับผมสเปคแรงๆแบบนี้นะฮะ body สวยๆสีสวยๆกล้องชัดๆนะครับ กับ50ล้านกับ30กว่าล้านนะครับผมกับเทคโนโลยีใหม่นะฮะแล้วก็อะแดปเตอร์ ชาร์จไวๆนะ ฝากไว้ด้วยนะฮะกับ OPPO Reno8 Pro 5G นะครับผม อย่าลืมนะฮะกด subscribe นะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะฮะกับ SAMAKiDA Official นะฮะกับผมมาโต้ดีเจนูคูนะฮะพบกันคลิปหน้าจะมา unbox แกะกล่องมือถือรุ่นไหนนะฮะอย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะฮะวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับผมบาย ยอด